สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายตำรวจสุกิจงามดีนะครับ วันนี้มีข่าวจะมานำเสนอเกี่ยวกับช่างกลสวัสดิ์สู่องค์กรอาชญากรรมนะครับ ก็ เป็นข่าวเกี่ยวกับเหตุโศกนาฏกรรม 12 วันนะครับ คนร้ายก่อเหตุยิง นางสาวแล้วก็คุณครูสอนคอมพิวเตอร์โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์นะครับ ก็มีนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก วิทยาเขตอุเทนถวายนะครับ เสียชีวิตเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ก็ไม่เพียงเท่านี้นะครับ เหตุการณ์นี้ยังสะท้อนให้เห็นว่าเบื้องหลังการก่อเหตุความรุนแรงครับมีความผิดปกติที่ไม่ธรรมดานะครับ กลุ่มคนร้ายนะครับ มีการพัฒนาจนเกินกว่าองค์กรอาชญากรรมนะครับ เพราะไม่ได้ขี่รถมาก่อเหตุ แต่มีการวางแผนเป็น10 คนนะครับ มีรุ่นพี่ที่ประสบการณ์คอยเป็นพี่เลี้ยง มีกองทุนจัดหาอุปกรณ์ ใช้ก่อเหตุประกันตัว และจ้างทนายต่อสู้คดีนะครับ และเมื่อถูกจับได้นะครับ พอถึงขั้นเบิกความ จะมีคนมานั่งฟังการไต่สวนของชุดสืบสวน เอาไปพัฒนารูปแบบเพื่อไม่ให้ถูกจับ ได้อีกนะครับ เป็นการตอกย้ำผ่านคำสัมภาษณ์ของพลตำรวจตรีธีรเดชนะครับ นักเรียนอาชีวะนะครับ ตีกันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ แต่เกิดขึ้นแทบทุกจังหวัดที่พบว่ามักจะมีการจับคู่กันอยู่เสมอ มีข้อมูลว่าคดีทะเลาะวิวาทนะครับ ของนักศึกษาอาชีวะนะครับ เกิดขึ้นประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ครั้งต่อปีนะครับ สูงกว่าคดีปล้นทรัพย์ 10 เท่านะครับ การจับกุมเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุนะครับ ผู้ที่ควรรับผิดชอบไม่ใช่พ่อแม่ของเด็กกลุ่มฝ่ายนี้ฝ่ายเดียวนะครับ แต่คือคนบงการอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นนายทุนของกลุ่มอาชญากรนะครับ และเชื่อมโยงกับผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันด้วย
ผลรายงานการวิเคราะห์ข่าวนะครับ ช่างกลสู่องค์กรอาชญากรรมนะครับ พฤติกรรมนักเรียนช่างกลที่ใช้ความรุนแรงเช่นยกพวกตีกันพาอาวุธอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เด็กเหล่านี้นะครับ ขาดแบบอย่างที่ดีครับ ขาดทักษะชีวิต และมักได้รับการยอมรับจากกลุ่มผ่านพฤติกรรมเบี่ยงเบน เมื่อสังคมตีตราให้เป็นอันธพาลบางคนจึงยอมรับบทบาทนั้น และถลำเข้าสู่วงจรอาชญากรรม เช่น รับจ้างทำร้ายร่างกาย หรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทฤษฎีที่นำมาเกี่ยวข้องกับ องค์กรอาชญากรรมแบบนี้ได้นะครับ ก็ทฤษฎีการไร้กฎเกณฑ์ของสถาบันทางสังคมกับ ที่เกี่ยวกับข่าวนี้นะครับ เป็นทฤษฎีของเอมเบิลเดอร์คายนะครับ และต่อยอดโดย โรเบิร์ตเมอร์ตันนะครับ อธิบายว่าอาชญากรรมเกิดขึ้นเมื่อสังคมขาดระเบียบนะครับขาดบรรทัดฐาน หรือเมื่อสถาบันหลัก เช่น ครอบครัว โรงเรียน และชุมชนล้มเหลวในการควบคุมพฤติกรรมของสมาชิกนะครับ กล่าวคือนะครับ เมื่อกฎเกณฑ์ของสถาบันทางสังคมอ่อนแอนะครับ เด็กจึงสร้างกฎของตัวเองขึ้นมาแทน ซึ่งอาจนำไปสู่อาชญากรรมอย่างยั่งยืนนะครับ แนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหานะครับ ปัญหาก็คือช่างกลสู่องค์กรอาชญากรรมครับ มีหลายรูปแบบนะครับ เช่น จัดทำระบบติดตามและช่วยเหลือเด็ก กลุ่มเสี่ยงก่อนหลุดจากระบบการศึกษานะครับ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการเป็นเครือข่ายป้องกันและเฝ้าระวังนะครับ ใช้สื่อสร้างสรรค์เผยแพร่แบบอย่างเยาวชนที่ประสบความสำเร็จอย่างถูกทางนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอข่าว อาชญากรรมช่างกลเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ